สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Home Again เมื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยววัย สี่สิบ พบรักกับหนุ่ม ยี่สิบ ปลายๆ แต่ผัวเก่าดันกลับมาวอแว เรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังไปพร้อมกันค่ะหนังเปิดมาที่เรื่องเล่าของเจอลิส เธอเกริ่นถึงพ่อตัวเองให้ฟัง เขาชื่อจอห์นคินนี่ เป็นผู้กำกับหนังที่ทำหนังส่วนตัวนำเสนอจิตวิญญาณของคนรุ่นเดียวกัน เขาพบสัจธรรมในห้องนอน ความทุกข์จากความรักและอารมณ์ขันในทุกสิ่ง พ่อของเจอลิสทำงานที่รักจนกระทั่งตาย งานเนี่ยทำให้เขามีความสุข มีคนนับถือแล้วก็โด่งดัง นี่คือบ้านและรถที่พ่อเจอลิสซื้อค่ะ เธอจะได้มาเที่ยวทุกวันหยุด ชีวิตส่วนตัวของพ่อไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เขาแต่งงานอยู่หลายครั้งจนมาถึงภรรยาคนสุดท้ายลิลเลียน แม่คนสวยของเจอลิส เธออายุแค่ ยี่สิบสอง ตอนเจอกับพ่อเจอลิส ทั้งสองในหย่ากันหลังวันเกิดครบรอบ สี่ ปีของลูก แม่เจลิสน่าสงสาร แต่เหตุนี้ทำให้จอห์นคินนี่สร้างหนังที่ดีที่สุด พ่อบอกฉันว่าฉันช่วยเติมเต็มตอนจบ พ่อไม่ใช่คนอ่อนไหว แต่พ่อชอบวันเกิดของฉันเสมอ พ่อพูดเหมือนเดิมทุกปีว่านี่คือวันเกิดของลูก ปีของลูก เตรียมพร้อมไว้อลิส อนาคตรอลูกอยู่ ภาพพ่ออุ้มลูกสาวหน้าตายิ้มแย้มยังคงอยู่ในความทรงจำ แต่ชีวิตจริงนะเหรอ เจลิสแอบลูกๆมาร้องไห้ในห้องน้ำ วันนี้เป็นวันเกิดปีที่ สี่สิบ เลยทำให้อาเจ๊คิดถึงพ่อ ปัจจุบันเธอเป็นคุณแม่ลูกสอง เพิ่งทะเลาะและแยกกันอยู่กับสามีไม่กี่เดือนเจลิสย้ายมาอยู่บ้านพ่อ ลูกๆของเธอก็ต้องย้ายโรงเรียนด้วยเช่นกัน คนนี้นะคืออิซาเบล ลูกสาวคนโต อายุ สิบสาม เป็นเด็กขี้กังวล ส่วนเนี่ยน้องเล็กโรซี่ เป็นเด็กช่างพูด วันนี้สองสาวต้องไปนอนบ้านคุณยาย เพราะอีแม่จะไปปาร์ตี้วันเกิดกับแก๊งเพื่อน ส่งลูกเสร็จเจลิสก็กลับมานั่งทำเว็บไซต์ของตัวเอง ในขณะที่กำลังพยายามเขียนประวัติอยู่นั้น ผัวเก่าก็โทรมา happy birthday เขาทำค่ายเพลงจึงไม่มีเวลาให้ลูกเมีย อย่างล่าสุดนะก็ลืมโทรหาลูกๆ พี่ออสตินเป็นคนขอห่างกับเจอลิสเอง ซึ่งตอนนี้เจลิสก็เริ่มจะทำใจได้แล้วหนังตัดมาที่แฮร์รี่หนุ่มหล่อกำลังเจรจากับเจ้าของหอพักเพื่อขออยู่ต่ออีกวัน แต่เจ้าของไม่ให้เพราะพี่ลี่จ่ายค่าเช่าไว้แค่สองอาทิตย์ พี่แกกับเพื่อนเลยต้องเก็บของย้ายออก พอหนุ่มผูกไทในชื่อจอร์จ ส่วนคนตัวสูงข้างๆชื่อเท็ดดี้ ทั้งสามเป็นนักสร้างหนังมือใหม่ พวกเขาเขียนบทเอง แถมพี่เท็ดหนึ่งในทีมยังเป็นนักแสดงตัวประกอบอีกด้วยทั้งสามมาพบบริษัทตัวแทนเพื่อหาคนมาลงทุนสร้างหนัง ซึ่งก็มีหนึ่งราย ถึงจะคนละแนวกับหนังที่สามเกลอคิดไว้ แต่พี่แฮร์รี่บอกจะลองเปิดใจดู ตกดึกพี่รีกับเพื่อนก็มากงเหล้าฉลองกันที่บาร์ ด้านเจอาลีก็มาปาร์ตี้ที่นี่เช่นกัน เธอบังเอิญเดินชนพี่แฮร์รี่ก่อนจะเดินมาหาเพื่อนที่โต๊ะ เจลิสยื่นนามบัตรให้เพื่อนดู เธอมีความสามารถหลากหลาย เคยเป็นทั้งช่างภาพและดีไซเนอร์ ล่าสุดก็ผันตัวเป็น interior พรุ่งนี้เธอมีนัดพบลูกค้ารายแรก เพื่อนๆก็ยินดีกับเจลิส และบอกให้เธอหาแฟนใหม่ได้แล้ว แต่อาเจยังไม่พร้อม ตัดมาที่พี่แฮร์รี่ระหว่างที่กำลังยืนแอลสาวบาร์เทนเดอร์อยู่นั้นเจอลิสก็เดินมาสั่งเหล้าข้างๆพี่ลีเนี่ยถูกใจอาเจตั้งแต่แรกเห็นจึงเปลี่ยนมาแอลเจลิสแทนภาพตัดมาอีกทีแก๊งหนุ่มๆก็นั่งรวมวงกงเหล้าเมามอยกับเจอลิสจนบาร์ปิดก็ไปเต้นเพลงตืดกันต่อพี่รีแอบส่งสายตาหวานให้เจอลิสตลอดตลอดและใช่ค่ะทั้งสองมากินตับต่อกันที่บ้านแต่ยังไม่ทันจะเริ่มจู่ๆพี่แฮร์รี่ก็อ้วกแตกเพราะเมาเกินไปสุดท้ายคืนนี้ก็จบลงที่เจลิสรับบทแม่ดูแลความเรียบร้อยหลังจากที่ทุกคนเมาหัวทิ่มแก๊งพี่ลีกับเพื่อนเจริสเนี่ยมาโกงเหล้าต่อที่บ้านด้วยค่ะเช้ารุ่งคืนพี่จอร์จก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำด้วยความสลึมสลือแล้วก็บังเอิญเจอห้องเก็บของของพ่อเจอลิสซึ่งก็ทำให้พี่จอร์จตื่นตาตื่นใจที่รู้ว่าพ่ออาเจคือจอห์นคินนี่ผู้กำกับหนังชื่อดังสมัยก่อนด้านพี่แฮร์รี่ก็ตื่นมาในสภาพแก้ผ้าลอนจอนแม่งแก้ผ้าตอนไหนยังไม่รู้ตัวเจลิสเอาเสื้อที่ซักแล้วมาให้พี่ลีกูงงเลยฮะคุณคุณซักแล้วเหรออ๋อใช่คือฉันต้องตื่นตีห้าครึ่งมาทำงานบ้านน่ะแล้วเจลิสก็บอกกับพี่แฮร์รี่ว่าไม่ต้องคิดมากเรื่องเมื่อคืนแต่ดูท่าพี่ลีแล้วจะแอบเสีย self แล้วจู่ๆคุณยายก็พาหลานกลับมาเอาของที่บ้านก่อนไปโรงเรียนเลยทำให้สองสาวเจอพี่ลีกับแม่ในห้องนอนเจลิสเลยรีบโม้กับลูกว่าพี่ลีมาช่วยซ่อมของในห้องและเมื่อพี่ลีเจอหน้าแม่ของเจอลิสก็รู้สึกคุ้นเออผมเคยเห็นคุณที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับคุณดูคุ้นมากเลยเธอเพี้ยนไปมากกว่าไม่ผมรู้สึกว่าผมเคยเจอคุณแน่ๆเลยอะเธอแต่งงานกับจอห์นคินนี่เล่นหนังเขาทุกเรื่องโอ้พระเจ้าเดี๋ยวนะคุณคือลิเลียนสจวตสุดยอดเลยและฉันแน่ใจว่านี่คือบ้านของจอห์นคินนี่โอ้แล้วคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงผมเดินเข้าไปในห้องด้านหลังที่เก็บของของพ่อคุณนะเออขอโทษนะคือผมหลงทางผมเป็นแฟนหนังของพ่อคุณคุณคือลูกสาวของจอห์นคินนี่ใช่ถูกต้องแล้วพวกคุณคือพวกเราเป็นนักทำหนังครับเหมือนสามีคุณแล้วแม่เจลิสก็เมาท์มอยกับสามเกลอยาวๆแถมยังอาสาทำมื้อเช้าให้เพราะคุยถูกคอส่วนเจลิสก่อนจะออกไปทำงานพี่แฮร์รี่ก็ตามมาขอเบอร์แต่เจลิสไม่ให้เพราะเธอมองว่าพี่แฮร์รี่เด็กเกินไปก็พี่ลีนะเพิ่งจะยี่สิบปลายๆส่วนเจลิสปาเข้าไปสี่สิบละหลังจากส่งลูกที่โรงเรียนอาเจก็มาหาลูกค้าที่นัดไว้เธอเป็นไฮโซงานยุ่งอยากได้ interior คนใหม่เพราะทะเลาะกับคนเก่าแต่ดูเหมือนเธอจะยังไม่ค่อยชอบดีไซน์ที่เจลิสออกแบบจึงบอกให้ไปดูห้องของลูกสาวก่อนหลังเลิกงานเจลิสก็กลับมาเจอพวกพี่แฮร์รี่มันยังนั่งเมาท์มอยกับอีแม่อย่างหนุกหนานซึ่งนอกจากจะอยู่กินข้าวเย็นแล้วอีแม่ยังชวนสามหนุ่มอยู่ยาวทำเอาเจลิสแทบช็อกแม่ทำอะไรของแม่ก็บ้านพักแขกของเราว่างแม่เลยคิดว่าจะให้พวกเขาอยู่ที่นี่พักที่นี่เหรออีกสองคนหนูยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยไม่เอาน่ามีหนุ่มน่ารักสามคนอยู่ใกล้ดีออกแม่ว่าพวกเขาอาจจะช่วยลูกได้พวกเขามีโอกาสทำหนังได้แม่ชอบหนังของพวกเขามันดิบแล้วก็เลิศมากแม่ดูแล้วเหรอใช่นี่ฟังนะพวกเขาถังแตกถ้าลูกไม่ให้พักที่นี่พวกเขาคงต้องย้ายที่อยู่หรืออาจจะต้องกลับไปนิวยอร์กและพังโอกาสที่จะสร้างงานที่นี่นะลูกต้องช่วยพวกเขา อีแม่พยายามเกลี้ยกล่อมแต่เจลิสกังวลกลัวว่าลูกทั้งสองจะอึดอัดแต่ทานโทษค่ะคุณแม่หันไปดูก่อนลูกมึงยืนเล่นกับสามเกลออย่างหนุกหนานเจลิสไม่ได้เห็นอิซาเบลร่าเริงแบบนี้มานานแล้วสุดท้ายเธอจึงยอมใจอ่อนหลังจากเตรียมห้องพักแขกและบอกกฎการอยู่ที่นี่ให้เสร็จสรรพพี่แฮร์รี่ก็ขอคุยกับเจลิสเป็นการส่วนตัวไหนๆเราก็ยังไม่ได้มีอะไรกันแล้วผมก็ต้องอยู่ที่นี่ฉะนั้นผมว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหมแบบเพื่อนอะดีดีค่ะเช้ารุ่งคืนเจอาริสก็เข้ามาเจอพี่จอร์จนั่งอยู่ในห้องเก็บของของพ่อ เออโทษทีนะพอดีผมเห็นประตูมันเปิดอยู่เลยเข้ามาไม่เป็นไรค่ะพี่จอร์จเพลิดเพลินกับของต่างๆของผู้กำกับชื่อดังเจลิสจึงหยิบบทหนังต้นฉบับของพ่อให้ดูซึ่งก็ทำให้พี่จอร์จตื่นเต้นทั้งสองชวนกันคุยสัพเพเหระดูเหมือนพี่จอร์จจะปิ๊งเจลิสเบาๆส่วนอาเจเราแอบมองพี่ลีที่นั่งเล่นอยู่ในสวนและในตอนนั้นเองเจลิสก็ได้ข้อความจากลูกค้าให้ไปพบด่วนแต่เย็นนี้เธอต้องไปส่งอิซาเบลเรียนกีตาร์ตายละทำไงดีวันนี้ฉันไม่ว่างเรียกพบด่วนไม่พอยังให้ฉันแวะรับน้ำส้มคั้นมันแปลกๆไหมเนี่ยใช่แปลกจริงอะไรจริงอ่ะผมไปส่งอิซาเบลแทนได้นะผมแค่ไม่มีรถแต่ผมยินดีช่วยถ้าคุณต้องการเห็นพี่จอร์จอาสาส่งลูกสาวเจอลิสจึงให้เอารถคันเก่าของพ่อไปใช้ระหว่างทางพี่จอร์จก็ชวนอิซาเบลคุยทั้งคู่นะเข้ากันได้ดีอิซาเบลอยากเป็นนักเขียนครูก็สนับสนุนให้เธอส่งบทละครประกวดแต่สาวน้อยไม่กล้าเพราะมันต้องแสดงด้วยทำเลยเธอทำได้แน่ไม่รู้สิหนูมีปัญหาชอบวิตกเป็นเป็นหายหายถ้าไม่ทำเธอจะเสียใจทีหลังนะขณะที่กำลังเม้ามอยพี่จอยก็ได้รับโทรศัพท์จากบริษัทนายหน้าโทรมาชวนให้พี่แกเขียนบทหนังคนเดียวเพราะฝีมือการเขียนของพี่แกยอดเยี่ยมจนลูกค้าชอบพวกเขาเสนอเงินดีแต่พี่จอยขอคิดดูก่อนเพราะพี่แกกำลังเขียนบทหนังอีกเรื่องกับเพื่อนอยู่ฟังดูน่าสนใจดีนี่ไม่รู้สิฉันคิดว่ายังไม่พร้อมลุยเดียวอะถ้าไม่ทำจะไม่เสียดายหรอมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเลยนะอืมฉันชอบคำนี้นะดีมากเลย <laughs> พี่จอร์จและอิซาเบลต่างให้คำแนะนำที่ดีแก่กันและกันตัดมาที่แม่ขณะกำลังถามเด็กสาวตัวน้อยว่าอยากได้ห้องแบบไหนอยู่นั้นจู่ๆลูกค้าไฮโซก็เดินมาเรียกตัวเออพอดีวันนี้ฉันต้องไปงานเลี้ยงแต่พี่เลี้ยงเด็กยังไม่มาฝากคุณช่วยดูลูกแทนฉันจนกว่าพี่เลี้ยงจะมาทีสิฝากอาบน้ำให้เธอด้วยนะแล้วก็ปล่อยหมาของฉันออกไปเดินเล่นด้วยล่ะฉันจะให้ค่าเสียเวลาขอบคุณมากพูดจบอีลูกค้าเวรก็ออกไปส่วนเจลิสยืนงงนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยหลังเลิกงานผัวเก่าก็โทรมาเวียนเรื่องที่มีชายสามคนอยู่ในบ้านเขาไม่อยากให้คนแปลกหน้าอยู่กับลูกแต่ตัวเองก็งานยุ่งจนไม่มีเวลากลับบ้านซึ่งอาลิสก็ชินแล้วจึงไม่ได้สนใจอะไรนักเธอเข้ามาหาลูกและสามหนุ่มในครัวพวกเขากำลังเตรียมมื้อค่ำและเซอร์ไพรส์วิเศษให้เจอลิสนั่นก็คือมุมดูหนังในสวนและเรื่องที่ใช้วันนี้ก็คือหนังของจอห์นคินนีเจลิสดีใจที่ได้ดูหนังของพ่อทุกคนรวมตัวดูหนังกันอย่างมีความสุขตกดึกระหว่างที่เจอลิสล้างถ้วยล้างจานอยู่นั้นพี่แฮร์รี่ก็เข้ามาช่วยช่วยไปช่วยมากับโจโจฟทั้งสองยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันยิ่งอยู่ไกลก็ยิ่ง spark ด้านพี่จอร์จก็เซ็งๆที่รู้ว่าพี่ลีค้างกับเจอลิสคืนนี้ เช้ารุ่งคืนสามเกลอก็มาพบลูกค้าซึ่งดูทรงแล้วลูกค้าทำหนังคนละแนวกับพวกพี่แกด้วยซ้ำแต่พี่ลียังยืนยันที่จะลุยเพราะการหานายทุนนั้นมันช่างยากแสนยากพี่แกบอกกับเพื่อนๆว่าจะหาตรงกลางให้เพื่อนๆก็ยอมค่ะและในระหว่างที่พี่แฮร์รี่ลงไปเล่นน้ำทะเลพี่จอร์จก็บอกกับพี่เท็ดดี้ว่ากำลังรับเขียนบทอีกงานอยู่พูดจริงอะจริงบริษัทนายทุนส่งงานให้ฉันมันได้เงินดีฉันอยากหาเงินสำรองเผื่อว่าสามหนุ่มมหัศจรรย์ไม่สำเร็จนายห้ามบอกเรื่องนี้กับแฮร์รี่เด็ดขาดนะได้แต่ช่วยบอกฉันก่อนนะถ้านายจะบอกเขาฉันจะได้หนีไปไกลๆบางครั้งนายก็ต้องทำตัวเป็นน้องเล็กให้มันน้อยลงหน่อยก็ฉันไม่ได้มีปัญหากับเขาเหมือนนายนี่งั้นนายคงเห็นด้วยสิที่เขานอนกับอลิสอะนี่ฉันเป็นคนประหลาดคนเดียวเหรอที่ไม่เล็งอลิสอยู่น่ะมันไม่เกี่ยวฉันแค่จะบอกว่าถ้าวันหนึ่งเธอกับเขามีปัญหากันเราอาจจะต้องย้ายที่อยู่ใหม่เหรอแต่คงไม่ใช่วันนี้ฉันชอบอยู่กับครอบครัวเธอพูดแล้วพี่เทสก็แก้ผ้าวิ่งตามพี่ลี่ลงไปเล่นน้ำตอนเย็นสามหนุ่มก็กลับมาเจอแก๊งสาวๆกำลังเรียนโยคะอยู่ในสวนจึงเข้าไปทักทายอย่างไวไอ้สามเกลอเนี่ยทำให้บ้านมีชีวิตชีวาขึ้นจริงๆเจอลิสบอกกับเพื่อนสาวว่าพี่เท็ดดี้ช่วยเธอทำเว็บไซต์ interior ได้เจ๋งสุดๆพี่จอร์จเข้ากับอิซาเบลมากเขาสนับสนุนให้เธอส่งบทละครประกวดส่วนพี่แฮร์รี่ก็อย่างที่รู้ๆเดี๋ยวนี่เธอจะบอกว่าเธอมีพี่เลี้ยงเด็กฟรีมีผู้ช่วยทำเว็บไซต์แล้วก็เซ็กส์อีกด้วยเหรอหวานเจี๊ยบจะว่างั้นก็ได้ <laughs> เจลิสและพี่แฮร์รี่แอบนัดกินตับกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นความสัมพันธ์เริ่มไปได้สวยจนกระทั่งเพื่อนสาวแนะนำให้เจลิสชวนพี่รีไปงานเลี้ยงที่บ้านเธอพรุ่งนี้เจลิสก็จะลองชวนดูอาเจแวะเอาหมอนอิงที่ออกแบบมาให้ที่บ้านลูกค้าซึ่งก็บังเอิญเจอ interior คนเก่าที่เคยทะเลาะกับเจ๊ไฮโซกำลังค้นที่มา renovate บ้านเพราะอีเจเรียกกลับมาเธอไม่ไว้ใจให้เจอลิสออกแบบซึ่งก็ทำเอาเจลิสเราปีที่ถูกหลอกใช้เหมือนขี้ข้าเพียงเพราะอยากได้งานออกแบบฉันทำเรื่องงี่เง่าให้เธอฟรีๆแถมยังต้องจัดการกางเกงยีนให้เธอด้วยเจลิสระบายให้พี่เท็ดดี้ฟังพี่เท็ดเลยบอกให้ช่างแม่มก่อนจะโชว์เว็บไซต์ที่ทำเสร็จแล้วให้เจลิสดูมันสวยถูกใจเจลิสเลยทีเดียวค่ะด้านพี่แฮร์รี่ก็มีนัดลูกค้าพรุ่งนี้ตอนค่ำจึงจะขอตามไปงานเลี้ยงบ้านเพื่อนเจอลิสที่หลังและไอทีหลังที่ว่านั่นก็คือไม่ได้ไปเพราะลูกค้าไม่ยอมให้กลับพี่ลี่ร้อนใจแต่ก็เลือกที่จะอยู่ต่อเพราะงานนี้สำคัญมากๆส่วนเจอลิสเราก็กลับมานั่งร้องไห้ผัวเก่าก็ไม่มีเวลาให้เธอจึงไม่อยากเจออะไรเดิมๆอีกแล้วต่อให้พี่รี่จะพยายามง้อหรือขอโทษยังไงเจลิสก็ไม่หายโกรธตัดมาที่พี่จอร์จก็รับปากว่าจะไปดูอิซาเบลแสดงละครข้างเวทีสาวน้อยเนี่ยขอครูพาพี่ชายขึ้นไปให้กำลังใจเพราะกลัวตัวเองประหม่าจนเป็นลมครูก็อนุญาตส่วนในด้านเจลิสตกดึกก็นัดเดทกับผู้คนใหม่ที่อายุไล่เลี่ยกันตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะไปได้สวยจนกระทั่งเจลิสเจอลูกค้าไฮโซมากินข้าวกับผัวที่ร้านเดียวกันอาเจจึงเดินไปได้หายเจ็บแค้นทำเอาผู้นี้กลับไปเลยค่ะในขณะที่เจลิสนอนเมาอยู่หน้าร้านเพราะโดนผู้ทิ้งพี่จอยก็ขับรถผ่านมาเห็นเลยนั่งคุยด้วยก่อนจะพากลับบ้านซึ่งพอมาถึงก็แจ็คพอตผัวเจลิสมาสามเกลอในแอบดูยายยิ่งพี่รีนี่ยังตึงเลยค่ะแม่งนั่งโต๊ะตรงข้ามกับผัวเจลิสตอนกินมื้อเช้าส่วนเพื่อนอีกสองคนก็แสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่ปลื้มผัวอาเจ แล้วพี่ออสตินก็ชวนเจลิสกับลูกๆไปดินเนอร์คืนนี้เหมือนวันวานเจลิสก็ตอบตกลงเพราะเห็นแก่ลูกๆก่อนไปไอ้สามเกลอก็เข้ามาหาเจลิสด้วยความเป็นห่วงแต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรพี่ออสตินก็เข้ามาตามเจลิสเนี่ยจูบแก้ม good night พี่จอร์จกับพี่เท็ดดี้แต่ไม่จูบพี่แฮร์รี่เพราะยังไม่หายงอนสามเกลอนั่งรอจนเจอลิสกับเด็กๆกลับบ้านพี่แฮร์รี่ชวนเจอลิสไปดื่มไวน์ต่อด้วยกันแต่เธออยากพักผ่อนนอกจากพี่ลี่จะมีปัญหากับเจอลิสแล้วยังมีอีกเรื่องที่ทำให้เซ็งนั่นก็คือรู้ความจริงว่าพี่จอร์จแอบรับงานเขียนบทโดยไม่บอกพี่แกซึ่งสุดท้ายสามเกลอก็ทะเลาะกันพี่ลี่ออกจากบ้านไปส่วนพี่เทสมานั่งซึมในสวนไม่นานพี่ออสตินก็เดินมานั่งข้างๆแล้วก็พูดจายียวนแถมดูถูกเจอลิสหาว่าเธอไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเลยเจอพี่เทสสอยไปหนึ่งหมัดไอพี่ตินแล้วก็ไม่ยอมทีนี้ทั้งสองก็วางมวยกันจนลูกๆกับเจลิสมาเห็นเจลิสโกรธที่พี่เทสใช้ความรุนแรงในบ้านจึงไล่สามเกลอออกไอพี่ออสตินก็ได้โอกาสจูบเจลิสตอนทำแผลให้ก่อนจะขอคืนดีแต่เจลิสไม่เอาเพราะเธอยืนหยัดด้วยตัวเองได้แล้วพี่ตินที่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยอมค่ะด้านพี่จอร์จกับพี่เท็ดดี้ก็หอบกระเป๋ามาหาพี่แฮร์รี่ที่บ้านเพื่อนเพราะเพื่อนคนนี้เป็นคนเดียวที่พี่รีรู้จักใน แอล เอ ซึ่งพี่รีก็อยู่จริงๆค่ะทั้งสามขอโทษและปรับความเข้าใจกันส่วนเจลิสกับลูกๆก็แอบเศร้าที่หนุ่มๆไม่อยู่อิซาเบลกลัวพี่จอร์จจะไม่ไปดูเธอแสดงละครแต่เจลิสมั่นใจว่าพี่จอร์จต้องไปแน่ๆหลายวันผ่านไปสามเกลอก็หาบ้านใหม่และเริ่มเขียนบทหนังต่อด้านเจอลิสก็ทำงานและช่วยลูกซ้อมบทละครเธอพยายามจัดตารางชีวิตให้กลับมาเป็นปกติแต่ก็ยิ่งรู้สึกคิดถึงสามเกลอจนตัดสินใจแวะมาหาเจลิสพี่ลี่ปรับความเข้าใจกันส่วนสองหนุ่มก็ดีใจสุดๆที่เจอเจ แล้วก็ถึงวันแสดงละครของอิซาเบลตอนสายสามเกลอมีนัดพบลูกค้ารายใหญ่ที่จะตกลงสร้างหนังของพวกพี่แกแต่ลูกค้าดันมาช้า พวกพี่รีนั่งรอด้วยความร้อนใจเพราะใกล้จะถึงเวลาแสดงของอิซาเบล ตัดมาที่โรงเรียนเจอลิสก็มานั่งประจำที่พี่ออสตินคุณยายและโรซี่ก็มาถึงแล้วอิซาเบลแอบเปิดม่านดูเธอยังไม่เห็นพี่จอร์จจึงเริ่มกังวล ด้านสามเกลอก็ได้พบลูกค้าแต่คุยไปคุยมาเริ่มไม่ใช่ลูกค้าไม่ได้อยากสร้างหนังที่พวกพี่แกเขียนเขาแทบไม่ได้อ่านบทด้วยซ้ำแถมยังจะเปลี่ยนตัวแสดงอย่างพี่เท็ดดี้ให้ไปเล่นบทรองและจะหาคนอื่นมาเล่นบทนำแทนทำให้พี่ลี่และแก๊งเพื่อนไม่พอใจจึงตัดสินใจปฏิเสธเราต้องไปแล้วขอบคุณมากที่สละเวลาครับเราต้องไปดูการแสดงของเด็กสิบเอ็ดขวบฉะนั้นคำตอบคือไม่เพราะคุณไม่ได้ดูบทหนังของพวกเราเลยผมคงต้องบอกคุณว่าคุณทำพลาดไปแล้วเท็ดดี้เป็นนักแสดงที่เก่งที่สุดในรุ่นของเราและจอร์จเขาเข้าใจผู้คนเข้าใจความคิดเราหนังแสดงถึงความรักในชีวิตถ้าคุณให้โอกาสเราคุณมีโอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะประสบความสำเร็จหลังจากแสดงจุดยืนของตัวเองแล้วพี่ลีก็บอกกับเพื่อนว่าต้องหานายทุนคนอื่นที่ชอบหนังของพวกพี่แกจริงๆได้แน่นอน ทั้งสามรีบนั่งรถไปดูการแสดงของอิซาเบล ซึ่งก็หวุดหวิดค่ะ การแสดงเริ่มแล้ว อิซาเบลอึกๆอักๆเพราะประหม่าจนกระทั่งพี่จอยปรากฏตัวข้างเวทีทำให้การแสดงผ่านไปได้ด้วยดี ทุกคนภูมิใจในตัวสาวน้อย แล้วหนังก็จบลงที่ทุกคนมาฉลองมื้อค่ำที่บ้านของเจลิสกันอย่าง happy นี่แหละความสุขในบ้านที่เจลิสต้องการเป็นไงคะกับหนังเรื่อง Home Again เป็นหนังรักโรแมนติกน่ารักอบอุ่นที่เล่าถึงความสัมพันธ์ในแง่มุมต่างๆ ดูสบายๆไม่เครียด ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ